เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหามหาราชินี เรือนจำกลางสุรินทร์และเรือนจำชั่วคราวโคกตะบันจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับประชาชนชาวบ้านไทยตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดและกำจัดวัชพืชริมสองข้างทางเข้าบ้านและในหมู่บ้าน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามของหมู่บ้าน ถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันมหามงคลในครั้งนี้ และเพื่อแสดงออกถึงความรักความสามัคคีระหว่างชุมชนกับเรือนจำ
เรือนจำกลางสุรินทร์โดย ใช้ผู้ต้องขังจาก เรือนจำชั่วคราวโคกตะบันซึ่ง มีประมาณ 40 คนเข้ามาร่วมในการพัฒนาถนนแล้วก็ สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับพื้นที่รอบๆเรือนจำตามโครงการราชทัณฑ์สมานฉันท์ ระหว่างผู้ต้องขังกับ ชาวบ้าน ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านได้มองเห็นถึงความมีน้ำใจความตั้งใจความเข้มแข็งของ กลุ่มผู้ต้องขังซึ่งเป็นกลุ่มผู้ต้องขังชั้นดีแล้วก็ ตั้งใจที่จะมาช่วยบำเพ็ญประโยชน์ให้กับหมู่บ้านให้กับสาธารณชนรอบๆรวมทั้งเป็นการทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์นี้เพื่อถวาย แด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันที่ 12 สิงหาที่จะถึงนี้ด้วย
หมู่บ้านยิ่งช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่มีฝนตกฤดูฝนรกชัฏต่างๆก็ขึ้นเยอะ แล้วเราทำยังไงล่ะจำลำพังชาวบ้านทำได้ไหมทำได้แต่ว่าถ้าเรามีน้องๆที่อยู่ในเรือนจำที่มีผบ.ที่มีหัวหน้าส่วนต่างๆเข้ามาช่วยกันก็แยกย้ายกันทำตรงนั้นตรงนี้แล้วผมว่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดเลยส่วนหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่า ถ้าเรามีความรักความสามัคคีเราก็แบบน้องแบบนี้นี่ไม่ต้องไปแบ่งอย่างนั้นอย่างนี้นะคนเรามีโอกาสพลาดแต่ว่าการทำโอกาสทำดีนะมีเยอะสังคมจะอยู่สุขได้สังคมจะเจริญรุ่งเรืองก็เพราะว่าคนในสังคมเนี่ยมาช่วยกันนะครับเราแตกแยกความคิดความอะไรแล้วแต่เราอย่าแตกแถวออกไปตรงนั้นตรงนี้เรื่องของความคิดสามารถที่แตกได้แต่ว่าการแตกแยกทำเป็นคนนั้นคนนี้แยกคนนั้นคนนี้ส่วนอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนสมัยก่อนๆสีเสื้อนั้นสีเสื้อวัวทำให้วุ่นวาย ตอนนี้หมดแล้วครับ หมดแล้วก็เลยต้องมาสมานฉันท์ปองดอง ทั้งน้องที่อยู่ประจำและก็ทั้งผู้ใหญ่บ้านคนในหมู่บ้านทุกๆคนครับ
ก็ดีครับมันมีได้มีส่วนร่วมกับและในคล้ายๆวันสำคัญแล้วก็มีส่วนร่วมกับ ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีครับก็ทำงานบูรณาการร่วมกัน ก็อย่างน้อยเขาก็อยู่รอบๆกับเรือนจำครับก็ช่วยกันพัฒนาก็ บ้านใกล้เรือนเคียงนี่ครับก็ได้ช่วยกันพัฒนาได้ ร่วมมือร่วมใจสมัครสมานสามัคคีครับก็ เป็นแนวปองดองแบบหนึ่งครับก็ได้สมัครสมานสามัคคีกันก็ครับผม
ในส่วนของประชาชนชาวบ้านไทยเองต่างก็เห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมทำความสะอาดและพัฒนาหมู่บ้านในครั้งนี้ต่างก็มาร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านกันอย่างคึกคักทั้งนี้ทุกคนต่างก็สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระองค์มีต่อพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดไม่ได้
รู้สึกดีใจค่ะ ไม่เหนื่อยเลย ก็เห็นพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาช่วย คุณป้าคุณลุงก็มาช่วยทุกคนก็ เต็มร้อยค่ะ อยากเทิดพระเกียรติให้แม่ของพวกเราทุกคนนะคะ แม่ของปวงชนชาวไทยทุกคนเทิดพระเกียรติให้สมเด็จพระบรมราชินีนาถค่ะ ก็ ภูมิใจค่ะ ที่เกิดมาเป็น ลูกพ่อหลวงแม่หลวงของแผ่นดินค่ะ แค่นี้นิดนิดเดียวค่ะ ไม่เหนื่อยเลย <laughs> รู้สึกตื้นตันใจยังไงไม่รู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
จากบรรยากาศการร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านระหว่างผู้ต้องขังและชาวบ้านไทยตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ในครั้งนี้เป็นไปด้วยความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์และให้อภัยกับผู้ต้องขังซึ่งเดินทางผิดได้ทำความดีถวายพ่อหลวงและแม่หลวงของปวงชนชาวไทยด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและเมื่อพ้นโทษออกไปสังคมคงให้อภัยและยอมรับด้วยความเป็นคนไทยที่มีพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวกัน ประนนไม้หอมทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน
มีมาครับชลประทานมีมามีรถมีอะไรมาหมดเลย แต่ที่จริง เขาก็บูรณาการทางนู้นรอแล้วนะ รถเขาเนี่ยเขาจะ